สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการปศุสัตว์สวัสดีนะครับรายการที่จะทำให้คุณได้รู้จักกับกรมปศุสัตว์มากยิ่งขึ้นครับคำถามที่หลายหลายคนอยากจะรู้ครับว่ากรมปศุสัตว์นั้นดูแลสัตว์อื่นๆนอกเหนือจากปศุสัตว์อะไรบ้างเราไปชมกันครับ
ปัจจุบันกรมปศุสัตว์ดูแลสัตว์ที่นอกเหนือจากปศุสัตว์ก็คือสัตว์เลี้ยงรวมถึงสัตว์ที่อาศัยตามธรรมชาติมีด้วยกันห้าชนิดได้แก่ กระรอกหลากสี นกเขาชวาลูกผสมตระกูลเสือหมูป่าอีเห็นข้างลายหรืออีเห็นธรรมดา ซึ่งกรมปศุสัตว์เล็งเห็นความสำคัญของสัตว์ทุกชนิดจึงจัดตั้งกองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการเข้ามาดูแลในเรื่องของ หนึ่ง กฎหมายว่าด้วยการป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์กฎหมายว่าด้วยสถานพยาบาลสัตว์และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง สอง มีการศึกษาวิจัยงานด้านการคุ้มครองสวัสดิภาพสัตว์และงานสัตวแพทย์บริการ สาม มีการให้บริการตรวจวินิจฉัยชันสูตรบำบัดโรคสัตว์และส่งเสริมสุขภาพสัตว์ สี่ ให้คำปรึกษาแนะนำเทคโนโลยีเกี่ยวกับการคุ้มครองสวัสดิภาพสัตว์และงานสัตวแพทย์บริการ ห้า สนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องและเพื่อเป็นการช่วยเหลือสัตว์ให้ทันท่วงทีกรมปศุสัตว์ได้นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้รับเรื่องร้องเรียนผ่านแอปพลิเคชัน DLD สี่จุดศูนย์ อีกด้วย
เมื่อเราได้รับ การร้องเรียนผ่านระบบ DLD สี่จุดศูนย์ แล้วเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรองรับปัญหาต่างๆซึ่งร้องเรียนเข้ามานะครับโดยทันทีถ้าเป็นส่วนกลางก็จะมีเจ้าหน้าที่ของส่วนกลางออกไปตรวจสอบถ้าเป็นส่วนภูมิภาคก็เช่นกันนะครับเราก็จะแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น ท้องถิ่นเป็น เอ็น จี โอ หน่วยงานที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสถานพักพิงสัตว์ซึ่งเราก็จะดำเนินการออกไปตรวจสอบดูแลว่ามีการทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่านะครับหลังจากนั้นถ้าเกิดมันมีความผิดเราก็จะต้องมีการร้องทุกข์กล่าวโทษตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
และอีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญคือการผลักดันเรื่องการจัดสวัสดิภาพช้างในปางช้างให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล มีการส่งเสริมการจัดตั้งโรงพยาบาลช้างเพื่อศึกษาวิจัยเฝ้าระวังโรคให้บริการรักษาและส่งเสริมสุขภาพช้างโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายพร้อมจัดทำมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับปางช้างให้ช้างมีสิ่งแวดล้อมและสุขภาพที่ดีเพื่อยกระดับมาตรฐานปางช้างให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลต่อไปและนอกจากดูแลเรื่องช้างแล้วยังดูแลสวัสดิภาพสัตว์เลี้ยงอื่นๆอีกด้วย
สัตว์ที่จำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษาในเบื้องต้น ซึ่งในส่วนกลางก็อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ถ้าส่วนภูมิภาคเราก็จะมีสถานพยาบาลสัตว์ประจำอำเภอ ซึ่งเป็นสถานพยาบาลสัตว์ของกรมปศุสัตว์จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะรองรับแล้วก็ ให้ความช่วยเหลือในสัตว์ ที่ได้รับปัญหารวมถึงสัตว์ด้อยโอกาส ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมวจรจัดนะครับถ้าเกิดพบเห็นว่า มีการจัดสวัสดิภาพไม่เหมาะสมเราก็จะออกไปช่วยดูแลแล้วก็ให้การรักษาในเบื้องต้น
และอีกหนึ่งโครงการที่ทางกรมปศุสัตว์มอบหมายให้กองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการเข้ามาช่วยเหลือให้บริการประชาชนก็คือเรื่องของการทำหมันสุนัขและแมวครับ
โอ้โห เป็นไงครับ เห็นแล้วนะครับว่ากรมปศุสัตว์เนี่ยเขาดูแลไม่ทอดทิ้ง แม้แต่สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ทุกชนิดจริงๆ ถ้ามีไดโนเสาร์เขาก็คงจะดูแลด้วยเหมือนกันนะครับ กลับมาพบกับรายการปศุสัตว์สวัสดีได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ